ตามเข้ามาในเมือง พอมันเจอแม่ มันกลับบอกว่ามันไม่รู้จักแม่ มันบอกว่ามันไม่มีแม่ต่อหน้าพระองค์ท่าน
สารเลว
ทำให้พระองค์ท่านโกรธหาว่าแม่โกหกเขา แม่จึงถูกสั่งประหารชีวิต
แม่
แต่พระองค์ยังให้โอกาสแม่ ให้ไปตามหาพยานมายืนยัน แม่จึงตั้งใจมาตามหาลูก แต่พอไอ้เกดมันรู้ มันจึงมาขวางหน้าแม่ แล้วก็ทำร้ายแม่จนแม่ต้องเป็นแบบนี้
แม่มันทำป้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไอสัตว์นรก ฉันจะไปหน้าของมันฉันจะไปเอาเลือดมันเลือดหัวมันไปหน้าเท้าแม่มัน
แกอย่าไปแม่บอกแล้วไง
ไม่ทันไม่ถาม ไอ้แก้ว มึงเข้ามาเลยเนี่ยนรก แม่กูทั้งคน มึงทำกับแม่ได้ เลือดก้อนเดียว มึงโยนให้หมามันกิน
ไม่ขนาดแม่ทำได้มึงเป็นใครวะไอ้แก้ว
เฮ้ย เฮ้ย พระ
ขอเดชะไอ้นี่เป็นคนร้ายจะฆ่าลูกหลวง ทหารพระองค์อย่ามัวช้าจับเลย จับไปตัดหัวเลยพระเจ้าค่ะ
ท่าน
นี่เป็นอะไรทหาร
ที่พระองค์ให้ป้าไปตามหาพยานมายืนยัน ผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่ใครอื่นเจ้าค่ะ
มันเป็นใคร
เขาคือเจ้าแก้ว ลูกชายคนโตของป้าเองเจ้าค่ะ
จับตัวมันรีบไปตัดหัวเลย
สิ่งที่ป้าพูดมา เป็นความจริงหรือไม่วะ
ใช่ไหมครับ
ถวายบังคมด้วยเพคะ
เจ้าเป็นใคร
หม่อมฉันมีชื่อว่าพิกุล เป็นสาวบ้านเดียวกันกับป้ากาบ ที่หม่อมฉันมาในวันนี้ จะขอมาเป็นพยานให้กับป้ากาบ ที่เห็น
แต่นี่ปากกา เขาคือแม่ของมึง แม่กูให้กำเนิด สร้างให้คนอย่างมึงเกิดมา แต่มึงกลับทิ้งเขามาได้ มึงรู้ไหม สัตว์เดรัจฉานมันยังรู้จักบุญคุณ แต่คนอย่างมึง มันเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ขอเดชะ กระหม่อมรู้เท่าไม่ถึงการ กระหม่อมคิดน้อยเกินไป กระหม่อมอยู่บ้านนอก กระหม่อมไม่เคยมีแบบนี้ แม่ แล้วก็พี่ ไม่เคยมาฝึกกระหม่อมฉันเลย กระหม่อมก็มีปมด้อยพออยู่แล้ว ในเมื่อกระหม่อมมีวันนี้ได้กระหม่อมกับคนอื่นมาแย่งความสุขจากกระหม่อมฉันไป แต่กระหม่อมไม่มีเจตนาจะมาหลอกพระองค์นะพระเจ้าค่ะเมตตากระหม่อมฉันด้วยกระหม่อมผิดไปแล้วเจ้าค่ะกระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
แล้วมันจำเป็นหรือไม่วะ
กระหม่อมไม่ได้เจตนา
ที่มึงจะต้องโกหกว่ามึงไม่มีแม่ ผิดด้วยกันถึงสองคน แต่ข้านพเก้า จะไม่ใช้โทสะในการตัดสินคดีความครั้งนี้ ผู้ที่จะชี้เป็นชี้ตายมันได้
สมเด็จพระองค์
จะมีเพียงป้ากาบเท่านั้น ข้ามีทางเลือกให้ป้าสองทาง ถ้าป้าเลือกไอ้แก้ว ไอ้เกดก็จะต้องตาย
โอ้
แต่ถ้าป้าเลือกไอ้เกด
แม่
ไอ้แก้วก็จะต้องตาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของป้าเพียงผู้เดียว
แม่ ฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษ ฉันไม่อยากตายแม่ช่วยฉันด้วย แม่
ป้าคิดดีๆนะ
แม่ช่วยฉันด้วยนะ
ฉันรู้นะแม่
แม่
ว่าแม่ไม่ได้รักฉัน แม่รักไอ้เกด ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่แม่ด่าว่าตบตีฉัน ฉันไม่เคยโกรธแม่เลยนะ
แม่ขอโทษ
แม่ ยังไงฉันก็เคารพการตัดสินใจของแม่เสมอ
แม่ขอโทษนะลูก
แก้วดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะ ทำยังไงก็ได้แม่ ให้น้องได้อยู่ต่อนะแม่ ฉันยินดีแม่ แม่
แม่อย่าทิ้งฉันนะฉันไม่เหลือใครแล้วแม่แม่ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากตายตอนนี้แม่
ได้โปรดเถอะนะเจ้าค่ะ
ฉันขอโทษนะแม่
หม่อมฉัน
ฉันเลือกฉันนะ
ถ้าหากแม้ว่าเลือกได้
ฉันเลือกฉัน แม่
ก็ไม่อยากให้ลูกคนใดคนหนึ่ง ต้องมาตากแดดหม่อมฉันแม้แต่คนเดียว แต่ตอนนี้ หากแม้ว่าหม่อมฉันจำเป็นที่จะต้องเลือกจริงๆหม่อมฉัน ก็ขอเลือกความถูกต้อง หม่อมฉันขอเลือก เจ้าแก้วเจ้าค่ะ
แม่
แม่
ป้าก็เลือกถูกแล้วที่ ปล่อยให้เกด ทำร้ายในบ้านของ เขาสร้างเวรเอาไว้เอง
จะฆ่ากูเหรอ
ยอม
ไปมึงไม่เลือกกูเหรอ
ป้า
แม่
แม่
เด็กเข้ามาได้
เป็นวงการ